สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่มาเก็บไอ้ผักเสียนจ้ะ ว่าจะไปไกลไกลไอ้ที่เคยไปเก็บน่ะ ไกลไกลจ้ะ ไปกลับสามกิโล ที่นี่มองเข้ามา มองเข้ามามาเห็นตรงนี้ นู่นน่ะเดินทางจักรยานนู่นน่ะข้างบนนู่น มองลงมาเอ๊ะเขียวๆนี่น่าจะใช่นะว่ะ นี่เต็มเลยเห็นไหม ดู แต่ว่ามันออกดอกแล้วเนาะ ไปตัดดอกออก ขี้ข้านก็ไม่ต้องตัดจ้ะ <laughs> เนาะ โอ้ยไม่ได้ไม่วางไม่มีเวลาไม่มีเวลาเสร็จแล้ว ผักมันก็แก่หนีหมดเนาะ ผักแก่หนีหมดเลยเดี๋ยวจะให้ดูจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะนี่ดอกมันจ้ะ นี่ดอกมันนี่ เป็นดอกแล้วต้องเด็ดดอกออกก่อนดองเนาะ นี่ใบเป็นแบบนี้จ้ะกลิ่นก็เหมือนกระเทียมจ้ะ เขาเรียกขนบเราเขาจ้ะภาษาเยอรมันเนาะ คนไทยก็เรียกผักเสียนฝรั่งจ้ะ เนี่ย โอ้ยดูเดี๋ยวเลือกเอาแต่ยอดอ้วมันเนาะ มันหลายโพดจ้ะงั้นไม่ต้องเดินไกลเลย ทุกที่เราโอ้โหเดินไกลมาก เนี่ยสงสัยมันเพิ่งงอกเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นป่าแบล็คเบอร์รี่เนาะนี่เนาะ ฉันมาเดินหาทุกปีไม่เห็นมีมี มาปีนี้ฉันเห็นแสดงว่าแต่ก่อนมันมีต้นหน่อยต้นสองสามต้นอย่างเงี้ยมันก็ก็ ร่วงนะเนาะ มันก็ร่วง เนาะ โอ้โหพี่น้องหลายมาก <laughs> ไม่ต้องไปไกลดีใจ <laughs> บอกลุงว่าฉันอาจจะกลับบ้านค่ำนะฉันเดินสามกิโลว่ะ เฮ้ยไอ้สามชั่วโมงว่ะ เธอจะไปถึงไหนว่ะ โอ้พักมันอยู่ไกลบอกแก มาเจอตรงนี้ดีเนาะอยู่ข้างโรงเรียนเก่าป๊อปเนี่ย เนี่ยป๊อปมันเรียนโรงเรียนนี่แต่ก่อน โรงเรียนนานาชาติ <laughs> เนาะ เอาถุงหน่อยมาทำไมจะพอเนี่ยพรุ่งนี้มาเก็บอีกวันเนาะดองแช่แข็งไว้จ้ะ เนี่ยว้าว้าดูอ่ะโอ้โห ว้าดูเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยกลิ่นมันเหมือนกระเทียมจ้ะน้ำแบล็คเบอร์รี่ก็หลายต้องระวังหน่อยเนาะ ไปหาเอาแต่ยอดอ้วเนาะ เรา มันหลายอ่ะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอ้วมากดอกดูเนาะ มันมีแต่ผอมๆมันอยู่ในป่าแบล็คเบอร์รี่ เดี๋ยวหาที่กองก่อนพี่น้อง หาที่กองไว้ก่อนเนาะใส่ถุงไม่ยัดไม่ได้ถุงมันหน่อย เอากองไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เอากองไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> เนาะ เราก็เลือกเอายอดอ่อนๆมันเนาะแก่เราก็ไม่เอาเนาะ ขี้ข้านเด็ดดอกออกได้พี่น้องดองนี่เลยฉันทุกปีแหละฉันดองทั้งดอก <laughs> ขี้ขานลุยไป เอาเนาะเอายอดไหนก็เอาเถอะเนาะนู่นน่ะ ดอกเป็นดอกมะเหลว นี่ตัวทน โอ้ยตำแยก็มีนี่ดูว่านี่ตรงระวังเด้นี่เนาะ ดูว่าตำแยนี่นี่นี่ต้นตำแยจ้ะตำแยก็กินได้เหมือนกันจ้ะนี่เอาไปลวกนี่ ไว้ทำชาเนาะ หาหยอดดูว่าตรงไหน <laughs> ขี้ข้านลุยนะ โอ้ย นิ้วล็อกยังไม่ได้ไปหาหมอเลยฉันว่า หมอคนที่ฉัน เป็นหมอประจำบ้านน่ะฉันไม่ชอบแก <laughs> แกซาดิสกับฉัน <laughs> โอ้ยนี่ยอดงามๆเลยนี่ ดู ว้าย อืมดู ยอดอย่างงามเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำไหมน้ำไหม โอ้ยจะจะมีใครมาทักถ่วงฉันไหมเนี่ย <laughs> ฉันลงมาจากทางจักรยานน่ะ โอ้ไปหาปลาเองกระเทียมก็ไม่มีจ้ะพี่น้อง สวยเนาะกอนี่นี่นี่ว่าโอ้ยกอนี่ว่า จักจะเก็บยังไงให้มัน ดูสวยๆแบบ คลิปสวยๆเนาะ <laughs> เอาไปแหละ พามาเก็บเฉยๆว่ามัน มีแล้วเนาะจ้ะเนาะเนี่ย ปลากระเทียมจะปลากระเทียม ไม่รู้จะเก็บตรงไหนดี <laughs> หนาม น้ำแบล็คเบอร์รี่กับไอ้ มะมุย ไป ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปดูวิธีดองกันจากบ้าน ดองก็เหมือนดองเหมือนไอ้ผักเสียนบ้านเราแหละจ้ะผักเสียนเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ ง่ายๆจ้ะ